คนจะได้รู้ว่าอันนี้คืออันนี้คือเพจของจริงนะไม่ใช่ของปลอมนะ รัฐบาลเนี่ยศูนย์เก้าเน้นๆเนี่ย ยังเพจไม่เพจไม่ปลอมนะเพจจริงนะฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามด้วยการแชร์ไม่ผิดกฎหมายไม่สนับสนุนให้ทุกคนเล่นการพนันเดี๋ยวจะบอกลอตเตอรี่ตอนสุดท้ายนะครับไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้ วันนี้จะบอกนะครับคนที่ดูอยู่อย่าเพิ่งออกไปนะครับเพราะว่ารอบที่แล้วเข้าศูนย์เก้านะครับรอบนี้นะครับ เจ้ามือ ขี้กากทั้งหลายนะครับเจ้ามืออย่าอั้นนะครับเพราะว่าผมดังระดับแค่ระดับหมู่บ้านนะครับระดับระดับหมู่บ้านพอไม่ไม่ใช่ระดับจังหวัดนะครับเดี๋ยวโดน ด่านะครับไม่เอานะครับเราต้องให้กำลังใจกันเราอยู่ เราอยู่ใน เราอยู่ในสายเดียวกันนะครับถามก่อนนะถามแค่นี้นะครับคือไปด่าไปว่าเขานะไปด่าเขาทำไม ผมก็ผมก็เคยโดนเหมือนอาจารย์ท่านนี้นะครับก็คืออาจารย์นอตตี้พูดเลยเรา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 ให้เราเรายังไง เรามาสายเดียวกันนะจำได้ไหมรอบนั้นนะผมโดนด่ายับเลยที่เลขผมเข้าแล้วผมเป็นโควิดห้าแปดสามพอมาอีกงวดหนึ่งเลขผมไม่เข้าโอ้ด่าผมยับด่าว่าซื้อหวยไม่ได้ทำให้หวยอั้นเห็นไหมตอนนี้อาจารย์นอตตี้ก็โดนเหมือนผมเพราะฉะนั้น เราจะไม่เราจะให้กำลังใจกันใครใครจะด่าช่างแม่งเพราะว่าเหมือนที่อาจารย์นอตตี้เขาบอกปู่เขาคัดคนนะปู่เขาคัดคนใคร เขาคัดคนนะคนคนที่ดีๆก็ถูกนะคนที่ไม่ดี ก็ซื้อไม่ถูกนะครับเออตามนั้นไปด่าเขาทำไมถามหน่อยดิ เวลาเขาให้เข้าอ่ะเคยขอบคุณขอบใจเขาหรือเปล่าเหมือนก็เหมือนตอนนี้ผมตอนที่ผมให้เลขอ่ะ ตอนที่ผมให้อ่ะมันก็กดดันเหมือนกันทุกคนแหละเหมือนเหมือนผมผมถึงบอกไงว่า ดวงคนเราอ่ะมันหมุนตามวัฏจักรตอนเนี้ยผมดังระดับหมู่บ้านไม่ต้องเอาผมไปเปรียบเทียบกับคนอื่นเอาหมู่บ้านพอตอนนี้คืออาจารย์นอตตี้เออเป็นระดับจังหวัดเห็นไหมโอ้โดนด่ายับด่าเพื่อเขาให้เป็นแค่แนวทาง เออแล้วไม่เข้าใจเหมือนกันแล้วก็ ด่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เข้าใจไหมครับเขาว่าแนวทางนะเออเราอยู่ เราอยู่ในวงการเดียวกันนะเราต้องแบบ ผมไม่เคยผมไม่ได้ไม่เคยไปที่เขาเรียกอะไรนะ ไอ้ตำหนักอาจารย์น็อตหรอกยังไม่เคยไปยังมาบุญไม่ถึงนะครับเพราะว่าตอนนั้นน่ะ ตอนนั้นน่ะอยู่แถว ตอนนั้นน่ะ มันน่าจะประมาณสองปีที่แล้วอยู่แถวกาฬสินธุ์นี่แหละอยู่แถวนามนแต่ว่า บุญไม่ถึงอันนี้พูดบอกเลยว่าบุญไม่ถึงไปไม่ถึงครับเพราะว่าวนอยู่นั่นแหละวนไปไม่เจอเขาเขาถึงบอกไงครับว่าบางทีน่ะเหมือนแบบ คือ อย่างที่เขาบอกแข่งอะไรก็ได้กับอยากแข่งกับวาสนาเหมือนเหมือนการที่เราจะไปบวงสรวงสักที่หนึ่งอ่ะถ้าบุญไม่ถึงนะมาไม่ได้นะบางคนอ่ะเตรียมตัวดิบดีเหมือนงานบวงสรวงผมเนี่ยตอนมากันสองคนแต่พอพอวันบวงสรวงวันวันบวงสรวงเนี่ยมันเหลือเหลือแค่คนเดียว มีเหตุ ต้องไม่ได้มาเหมือนนครพนมเหมือนกันงานบวงสรวงบางคนมาจากกรุงเทพบางคนมาจากกรุงเทพอ่ะไปไม่ถึงรถแตกเกิดอุบัติเหตุโน่นนี่นั่นเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เออ ตอนเขา เข้าก็โอยตอนไม่เข้าก็ด่าจริงจริงพวกใจหมา <laughs> อุ้ยหลุดปากนะครับ ผมเป็นคนพูดตรงเลยนะ <laughs> จริงตอนที่ผมตอนที่ผมเลขเข้าอ่ะแล้วโอ้ตอนนั้นผมดัง โอ้ผมก็โดนเหมือนกันเราอยู่สำนักเดียวเราอยู่เราอยู่อะไรเขาเรียกอะไรนะ เราอยู่แบบ อะไรเดียวกันครับ เดี๋ยวเรา สายเดียวกันน่ะเราก็ต้องรักใคร่กันสิใครจะอิจฉาช่างแม่งมันคือแบบ แต่คือผมก็ชื่นชมแกนะแกเก่งมากอาจารย์นอตตี้ แต่คือบุญไม่ถึงยังไม่ยังไม่เคยไปตำหนักแกเลย รอบนั้นจอดอยู่ศาลาวนอยู่ประมาณสามรอบจนแบบถอดใจแล้วไม่ไปครับ เหลือประมาณยี่สิบกิโลอ่ะ เนี่ยเขาถึงบอกเนี่ยบุญบุญไม่ถึงก็ไม่ได้ไม่ได้ไปนะครับเอารัฐบาลก่อนนะงวดนี้รัฐบาลนะ ออกวันศุกร์กำลังวันมีหกมีสามมีห้า ปีนี้นะฟังก่อนฟังรัฐบาลก่อนนะส่วนรัฐบาล ไปปล่อยตรงนู้นดีกว่าปู่ปู่จะได้คัดคนออกบางทีแบบคนรอไม่ได้ไปปล่อยตรงที่ปู่ดีกว่า เพราะว่ามีความมั่นใจเหมือนกันไม่ต้องไป ไม่ต้องแบบเอาไปอั้นนะครับเพราะว่าดังระดับแค่หมู่บ้านเองนะครับ แล้วก็ ถ้าอั้นขนาดนั้นไม่ต้องมาเป็นเจ้า <laughs> จริงนะครับ เดี๋ยวไปปล่อยตรงนู้นดีกว่า แมงเม่าก็เยอะ ฝนจะตกสงสัยนะครับ เดี๋ยวผมไปปล่อยตรงนู้น ปล่อยที่ปู่เราไปจับปิงปองกัน แบตก็สีเบิดแล้ว เนี่ยเห็นไหมเห็นไหม ระวังนะ เลขนี้ เลขนี้เลขนี้เมื่อนี่เห็นไหมวนอยู่เนี่ยเห็นไหมครับสี่สี่หกสองนี่ออกดีดีนี่ วนไหม ไม่แน่ครับนี่หกสองหกสี่นี่ ระวังกลับหัวด้วย จะไปหาปู่อยู่ครับปู่อยู่ตรงข้ามกับบ้านเลย อ่ะเดี๋ยวปล่อยรัฐบาลตรงนี้แหละรีบกดไลค์รีบกดแชร์เห็นไหมพอมาหาปู่นี่คนเข้ามาเบิ้งหลายหลาย มานั่งสมาธิตรงนี้เนี่ยเย็นเย็นครับ เมื่อวานนี้ก็มาบวงสรวงให้ให้เพิ่น เพราะว่า งวดที่แล้ว รัฐบาลศูนย์เก้าเก้าศูนย์นะนี่แหละไล่สดตรงนี้แหละคนเบิ้งหาหกร้อยนะ ให้ดูปู่ก่อนนะ อันนี้จะเป็นปู่ศรีสุโธอันนี้จะเป็นปู่นิลการนะครับอันนี้จะเป็นปู่ อันนี้จะเป็นแม่ย่าฮะ เบิ้งให้เบิ้งเบิ้งความงามแป๊บนึง ท่อเจ็ดครับเป็นระบบดูด เอาลองดูเผื่อใครจะเห็นเลข ใครจะเห็นเลขครับ เมื่อวานนี้ก็เอานางรำมาลำให้เพื่อนแล้วนะ อ่ะรัฐบาลฟังดีๆนะครับ เราจะพูดรัฐบาลก่อนนะ มืดหน่อยนะครับเพราะว่าไม่ได้ไม่รู้เขาเปิดไฟยังตรงไหน เปิดว่าเป็นไหม เอารัฐบาลงวดนี้นะอุ้ย เป็นตะย่านเนี่ย แป๊บนึงนะ เอออยู่ตรงนี้ดีกว่าจะได้เห็นปู่ด้วย เอาแม่แม่ฟังนะรัฐบาลงวดนี้นะ โอ้ยขนลุกแห้ง ต้องมีคนขนลุกเหมือนผมนะกดลิงก์ด้านล่างเลยนะครับรัฐบาลงวดนี้นะปีนี้อาจจะเป็นปีของเลขที่ไหลหกเพราะว่าออกหก หกหนึ่งหกสามหรือว่าจะไหลเก้า นะครับเพราะฉะนั้นงวดหน้านะให้หาซื้อลอตเตอรี่งวดหน้าอาจจะมีศูนย์ถ้าไม่มีศูนย์ก็ต้องมีหก ถ้าไม่มีหกก็ต้องมี พอ <laughs> แต่ว่าต้องมาแน่นอน งวดหน้านะเลขเด่นสี่ตัวมาตัวหนึ่งอันนี้ยังไม่ได้ทำใส่ในชุดนะจะมี จะมีจะมีหกมีศูนย์มีเจ็ด แล้วก็มีสามนะครับ หกศูนย์เจ็ดสามมาหนึ่งตัวนะครับงวดหน้าให้หาซื้อลอตเตอรี่หกศูนย์แล้วก็ศูนย์หก ศูนย์สามแล้วก็สามศูนย์นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ชอบมากเลยก็คือสามแปดแล้วก็แปดสามนะปล่อยแล้วนะครับ ไม่ต้องอั้นนะเจ้ามือนะครับดังแค่ระดับหมู่บ้านนะครับ <laughs> เดี๋ยวก็เดี๋ยว ใครเห็นใครชอบก็ซื้อนะหกศูนย์นี่รัฐบาลไทยนะหกศูนย์ ศูนย์หก ศูนย์สาม สามศูนย์แล้วก็ สามแปดแล้วก็แปดสามสุดท้ายแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมขอบารมีองค์ปู่นิลการนะครับองค์ปู่ศรีสุโธนะครับแล้วก็แม่ย่าศรีปทุมมานะครับขอให้คนที่เข้ามาดูกดไลค์กดแชร์หรือว่าคนที่เบื้องย้อนหลังก็ตามนะขอให้เฮงขอให้รวยขอให้ปังขอให้มีโชคมีลาภร่วมกันหวยเป็นแค่แนวทางขอให้ทุกท่านเล่นอย่างมีสติวันนี้ขอให้ทุกท่านเฮงเฮงรวยรวยปังปังขอให้เฮงขอให้รวยขอให้โชคดีครับสวัสดีครับ